เรื่องเศษกรรม เรื่องของคุณมยุรา ขอสงวนนามสกุล นทีลานโพ เรียบเรียง คนทุกคนล้วนแล้ว แต่เวียนว่ายตายเกิด มานับภพนับชาติไม่ถ้วน เกิดชาติหนึ่ง จนถึงวาระต้องตายไปในชาตินั้น ระยะเวลาในการมีชีวิต ตั้งแต่เป็นเด็ก เติบโตเป็นผู้ใหญ่ กระทั่งสังขารร่วงโรยชราภาพ จะต้องก่อกรรมเอาไว้อย่างหลากหลาย คือสร้างทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เป็นกรรมเพียงเล็กน้อย หรือเป็นกรรมหนักหนาสาหัส ไม่ว่าจะทำมากทำน้อยก็ตามแต่ ถือว่าได้กระทำมาแล้วทั้งสิ้น กรรมทั้งหลายที่ก่อไว้ในชาติหนึ่งหนึ่ง จะเป็นปัจจัยส่งผล ต่อการมีชีวิตในชาติใหม่ต่อไปอีก เช่น จะไปเกิดกับพ่อแม่ที่มีคุณธรรม มีเมตตากรุณาเป็นปกติ หรือไปเกิดกับพ่อแม่ ที่หยาบกระด้างกักขละ ไม่มีศีลไม่มีธรรมประจำใจ ไปเกิดในครอบครัวอันสุขสงบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตาซึ่งกันและกัน หรือไปเกิดในครอบครัว ที่ร้อนรุ่มด้วยไฟโทสะ มีแต่การทะเลาะวิวาท เบียดเบียนซึ่งกันและกัน การที่ใครจะไปเกิด ในกำเนิดต่างๆกันเหล่านี้ เป็นผลแห่งกรรม ซึ่งได้กระทำไว้ในชาติที่ผ่านมาเป็นสำคัญ พูดกันง่ายๆก็คือ ทำกรรมดี ย่อมมีโอกาสไปเกิดที่ดี ทำกรรมชั่ว ย่อมมีโอกาสไปเกิดที่ชั่วนั่นเอง คนทุกคนเกิดมาล้วนแต่ มีกรรมของตนติดตัวมาด้วยกันทั้งสิ้น ปัจจัยแห่งกรรม อันเป็นพื้นฐานของใครของมันนั้น จะส่งผลให้เห็นได้ในชาติปัจจุบัน โปรดดูง่ายๆ พิจารณาดูอุปนิสัยใจคอ พื้นฐานของจิตใจ หรือสันดานของแต่ละคนเอาเถิด ก็จะเห็นชัดเจน บางคนมีนิสัยทำอะไรชอบทำหยาบๆ ขาดความประณีต ขาดสติไม่ใช้ปัญญา ทั้งที่พ่อแม่ ไม่มีพื้นฐานนิสัยใจคอเป็นเช่นนั้น แต่ทำไมลูกจึงเป็นคนเช่นนั้นไปได้ บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ดี มีสภาพแวดล้อมที่ดี ได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ให้ได้รับการศึกษาสูงที่สุด แต่กลับมีนิสัยสันดานเลว ไม่รักดีพอใจที่จะคบเพื่อนชั่ว ชอบประพฤติชั่วหลงไหลมัวเมา ในวิถีทางผิดศีลผิดธรรม เห็นผิดเป็นชอบ แม้จะได้รับการแก้ไขอย่างไร ก็เอาดีไม่ได้ ตรงนี้ถ้าไม่ใช่กรรมที่ติดตัวมา จะให้เรียกว่าอะไร แต่กรรมซึ่งติดตัวมาแต่ชาติกำเนิดเช่นนี้ สามารถแก้ไขได้ โดยใช้กรรมปัจจุบัน มาเป็นตัวแก้ไข พูดง่ายๆก็คือ ใช้กรรมดีมาเป็นตัวแก้ โดยพยายามแก้ในส่วนที่เลว ให้พลิกกลับเป็นส่วนดีให้ได้ แต่เรื่องราวที่จะนำมาเล่า ถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลาย ได้รับรู้ดังต่อไปนี้ น่าจะเป็นเรื่องของเศษกรรม ที่ติดตัวมาแต่ชาติก่อน และมาให้ผลในชาตินี้ ผู้ที่เป็นเจ้าของเศษกรรมดังกล่าว เป็นหญิง ชื่อมยุรา เธอเกิดมาในครอบครัว ที่มีเชื้อสายเป็นจีน ซึ่งมีฐานะปานกลาง อาชีพของบิดา คือทำเส้นบะหมี่ขาย โดยผสมแป้ง นวดแป้ง ทำเส้นจนเสร็จ จากนั้นก็จะไปส่งให้ลูกค้าเจ้าประจำ ที่ซื้อเอาไปทำบะหมี่ขายอีกทีหนึ่ง รายได้จากการขายเส้นบะหมี่ พอเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ขาดแคลน ตอนมยุราเป็นเด็ก เธอก็มีสุขภาพร่างกายเป็นปกติทุกอย่าง กระทั่งอายุได้5 ขวบ เกิดเป็นไข้ตัวร้อนสูง ถึงขั้นต้องนำส่งโรงพยาบาล หลังจากหายป่วยครั้งนั้นแล้ว ร่างกายของมยุราก็เริ่มผิดปกติขึ้นมา นั่นคือ ขาขวาไม่มีแรงขึ้นมาดื้อๆ และมีอาการเจ็บปวดเป็นประจำ มารดาก็หายามาทา รักษาด้วยตัวเองไปพลางๆ อีก4 เดือนต่อมา แม่พามยุราไปหาแพทย์ที่โรงพยาบาล หลังจากตรวจอย่างละเอียดแล้ว แพทย์ก็วินิจฉัยออกมาว่า มยุราเป็นโปลิโอ ขาข้างขวาต้องเสียไปตลอดชีวิต มยุราเติบโตขึ้นมาในสภาพเด็กพิการ แต่เตี่ยและแม่ก็ยังรักและดูแลเธอเป็นอย่างดี มยุราต้องใช้ไม้ค้ำยันพยุงตัว เวลาไปโรงเรียนเมื่อถึงวัยเรียน ซึ่งเธอก็ทำได้อย่างชำนาญ ไม่มีปัญหาอะไรในการเคลื่อนไหว เพื่อนที่โรงเรียนรักใคร่เธอดี มีแต่เด็กเกเรบางคนเท่านั้น ที่มาล้อเลียนอย่างสนุกสนาน เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง ตั้งแต่มยุราเกิดออกมา ฐานะของพ่อแม่ก็ดีขึ้น และเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน จากต้องขี่รถจักรยาน ไปส่งเส้นบะหมี่ให้ลูกค้า ลูกค้ากลับมารอรับเอาเอง และขายดิบขายดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีคนนิยมรสชาติ และความเหนียวนุ่ม ของเส้นบะหมี่ที่เตี่ยทำ ต่อมาลูกค้าประจำสั่งเส้นบะหมี่จำนวนมาก และเพิ่มจำนวนลูกค้ามากกว่าเดิม เตี่ยทำคนเดียวไม่ไหว ต้องจ้างลูกจ้างมาช่วยทำหลายคน เตี่ยกับแม่ถือว่ามยุราเป็นลูกที่ให้คุณ เพราะตั้งแต่เกิดมา ฐานะความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นกว่าเดิม และเจริญรุ่งเรืองไม่หยุดยั้ง กระทั่งสามารถขยายกิจการ ทำเป็นโรงงานทำเส้นบะหมี่ ส่งขายขยายตลาดออกไปอย่างกว้างขวาง มยุราจึงได้รับการดูแลทนุถนอม เป็นอย่างดีตั้งแต่เล็กแต่น้อย การมีขาพิการลีบเล็กไปหนึ่งข้าง ทำให้มยุรามีปมด้อยเหมือนกัน เธอรู้สึกเสียใจน้อยใจในชะตากรรม ที่ทำให้ร่างกายตัวเอง ไม่ครบสมบูรณ์เหมือนผู้อื่น แต่ปมด้อยที่ทำให้หม่นหมองครองเศร้า ก็ไม่ถึงกับทำให้มยุรา ท้อแท้รันทดตลอดเวลา ยิ่งไปกว่านั้น มยุราพยายามลบปมด้อยของตัวเอง ด้วยการมุมานะในการศึกษาเล่าเรียนอย่างหนัก ทำให้เธอสอบผ่านแต่ละชั้น ขึ้นมาด้วยคะแนนดีมากมาตลอด ในที่สุดก็สอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงของประเทศได้ ขณะนี้มยุรากำลังศึกษาอยู่ในวิทยาลัยแห่งนั้น โดยตั้งใจว่าหลังจากเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแล้ว เธอจะหาทางสอบชิงทุน ไปศึกษาต่อต่างประเทศให้ได้ ที่นำเรื่องของมยุรา มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้ จะเห็นว่าชีวิตของมยุรา แทบจะไม่มีอุปสรรคขวากหนามใดๆ เว้นแต่ความพิการจากโรคโปลิโอของเธอ หากจะประเมินว่ามยุรา มีกรรมเก่าที่สั่งสมเอาไว้แต่ชาติก่อน แล้วผลแห่งกรรม ตามมาส่งผลในชาติปัจจุบัน ก็คงต้องกล่าวว่า ในชาติก่อนมยุรา คงทำกรรมดีเอาไว้ไม่น้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาในชาตินี้ มยุราจึงไม่ได้รับความเดือดร้อน ในเรื่องที่อยู่ที่กิน มีความเป็นอยู่สุขสบายพอสมควร และพ่อกับแม่ในชาติปัจจุบัน ก็คงจะเคยเกื้อหนุนกันมาในชาติก่อน ในชาตินี้เมื่อมยุราเกิดออกมา ฐานะของพ่อแม่จึงเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นกว่าเดิม ขณะที่มยุรากระทำกรรมดีส่วนหนึ่งในชาติก่อน ก็คงทำกรรมชั่วเอาไว้อีกส่วนหนึ่ง อาจเคยทารุณสัตว์ หักแข้งหักขาสัตว์ ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมาน พิกลพิการ ผลแห่งกรรมนั้น จึงมาแสดงผล ให้มยุราพิกลพิการ ด้วยโรคโปลิโอ ได้รับความทุกข์ทางกาย และทางใจไม่น้อย และคงทุกข์ทรมานใจเช่นนี้ ตราบสิ้นชีวิตก็ได้ เกิดมาในชาติปัจจุบัน ผลแห่งวิบากกรรม หรือผลแห่งอกุศลกรรม ในชาติก่อนจึงทำให้มยุรา เป็นผู้พิการจากโรคโปลิโอ เป็นคนมีปมด้อย ที่ร่างกายไม่สมบูรณ์เหมือนผู้อื่น ทว่ามยุราได้แม่ที่มีจิตใจอ่อนโยน น้อมมาในทางธรรม เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม และพยายามชักนำให้มยุราเกิดแนวความคิด และมีความเชื่อเช่นเดียวกับตน ส่วนเตี่ยหรือผู้เป็นพ่อ แม้จะไม่สนใจในทางธรรม แต่ก็ยังยึดมั่นในการทำบุญสร้างกุศลตามสมควร โดยมีความคิดแต่เพียงว่า ถ้าทำบุญมากๆ จะร่ำรวยยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นจึงไม่ขัดขวาง การทำบุญทำทานของเมีย ดังนั้นครอบครัวนี้ จึงตื่นขึ้นมาใส่บาตรพระภิกษุทุกเช้า และทำเป็นกิจวัตร มยุราจึงเท่ากับได้รับการอบรม ให้มีจิตใจ น้อมมาในทางธรรมตั้งแต่เล็กๆ จิตใจได้รับการขัดเกลา ให้รู้จักทำบุญทำทาน รู้จักเรื่องบาปเรื่องกรรม ตามควรแก่วัย เมื่อเจริญวัยเติบโตเข้าสู่วัยสาว มยุราได้เสาะหาหนังสือ แนวทางธรรมะมาอ่าน และชอบอ่านเรื่องกฎแห่งกรรม ของทอเลียงพิบูลมาก การอ่านหนังสือประเภทนี้ ทำให้มยุรายอมรับสภาพกรรมของตนแต่โดยดี ทำให้จิตใจของเธอ เข้มแข็งที่จะยืนหยัดอยู่ในโลกนี้ เช่นเดียวกับคนปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นในชาติปัจจุบัน มยุราจึงหลีกเลี่ยง ต่อการทำบาปสร้างกรรมเลวกรรมชั่ว ไม่ว่าน้อยหรือมากอย่างเด็ดขาด พยายามทำบุญสร้างกุศลเท่าที่จะทำได้ ทุกครั้งที่มยุราทำบุญทำทาน หรือมีส่วนในการทำกุศลใดๆก็ตาม ผู้เป็นแม่จะสอนให้เธอ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง และมยุราก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนั้น ด้วยความตั้งใจ นอกจากนี้ มยุราต้องฝึกตัวเอง เพื่อทำใจให้เยือกเย็น มีเมตตาตลอดมา ที่ว่ามยุราต้องทำใจ ให้เยือกเย็นมีเมตตา ก็เพราะว่าเธอ เป็นคนมีโทสะง่าย มีอารมณ์รุนแรงมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งคงเนื่องจากความพิการของเธอเป็นสาเหตุ หรืออาจเป็นพื้นฐานของกรรมเก่า ส่วนหนึ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด นั่นคืออุปนิสัยและจิตใจในชาติอดีต ซึ่งเป็นปัจจัยให้ก่อกรรมชั่วเอาไว้ กระทั่งกลายเป็นเศษกรรม ที่มาปรากฏในชาติปัจจุบัน เป็นการสร้างกุศลกรรมในชาติปัจจุบัน เพื่อแก้ไขอกุศลกรรมในอดีตชาติ ดังได้กล่าวแล้วว่า เวลานี้มยุรากำลังศึกษา ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และผลการเรียนเป็นไปด้วยดี ยังมีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับมยุรา นั่นคือเธอกำลังจะได้รับการผ่าตัด แก้ไขขาข้างที่พิการ โดยแพทย์จะใช้โลหะเข้าไปเสริม หลังการผ่าตัดแล้วแพทย์เชื่อว่า จะทำให้สภาพความพิการของมยุราดีขึ้นกว่าเดิม แม้จะไม่สามารถหายเป็นปกติได้ก็ตาม หากจะกล่าวว่า นี่คือกุศลความดี ที่มยุราได้กระทำมาในชาติปัจจุบัน ได้ส่งผลมาบรรเทา วิบากกรรมของเธอ ให้ผ่อนคลายลงไปในบางส่วน ก็คงไม่ผิดนัก เรื่องราวของมยุรา ที่ผู้เรียบเรียงนำมาเสนอ ต่อท่านสาธุชนเรื่องนี้ คงพอแสดงให้เห็น ผลแห่งอกุศลกรรม ที่ยังชดใช้ไม่หมด หรือยังเหลืออยู่ คือเศษกรรม ที่ตามมาในชาติปัจจุบัน และปรากฏในรูปสังขาร ที่ผิดปกติพิกลพิการ ตลอดจนผลแห่งการทำความดี ด้วยกายวาจาและใจ สามารถผ่อนคลายวิบากกรรมได้ หากท่านใด มีเค้าเงื่อนร่องรอย ว่าตัวเองกำลังเผชิญกับผลแห่งวิบากกรรม แต่ชาติปางก่อนอยู่ โปรดตั้งสติให้ดี และทำใจยอมรับผลแห่งวิบากกรรมนั้นๆ ไม่หมกมุ่นครุ่นคิด โทษนั่นโทษนี่ ให้จิตใจเศร้าหมองไปเปล่าๆ ข้อสำคัญ พยายามสร้างกุศลความดี ให้ถึงพร้อมด้วยกาย วาจา ใจ หลีกเลี่ยงการก่ออกุศลกรรม หรือกรรมชั่ว ไม่ว่าน้อยหรือมากทุกวิถีทาง เชื่อเถิดว่าผลแห่งกุศลความดี ที่ภาคเพียรกระทำมา ย่อมจะเกื้อกูลให้ท่าน ผ่อนคลายจากความทุกข์ อันเนื่องจากเศษกรรมเก่า ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน